สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัชรินทร์แก่นจันทร์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชาการใช้ภาษาไทยครับ การแสวงหาความรู้ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะองค์ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สุขภาพ หรือแม้แต่ภาษา ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของกระแสสังคมโลกทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันการเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆในปัจจุบันนี้ก็สามารถเข้าได้ง่ายกว่าครั้งอดีตที่ผ่านมาด้วยวิทยาการสมัยใหม่ที่แพร่หลายเข้าสู่ระบบการศึกษา เช่น อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์เคลื่อนที่ หนังสือ หรือบทเรียนออนไลน์ประเภทต่างๆ ดังนั้นเพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและรู้เท่าทันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยการอ่านครับ สำหรับคำอธิบายรายวิชานี้ก็คือ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่าน การอ่านออกเสียงร้อยแก้วและร้อยกรอง การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านสรุปความ การอ่านเพื่อแสดงทัศนะ และการอ่านตีความครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้นั้นก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักการอ่านงานเขียนในลักษณะต่างๆได้ สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเสียงร้อยแก้วและร้อยกรอง อ่านจับใจความสำคัญ อ่านสรุปความ อ่านเพื่อแสดงทัศนะ และการอ่านตีความในงานเขียนประเภทต่างๆได้ครับ สำหรับคำแนะนำในการเรียนรายวิชานี้ก็คือ รายวิชานี้จะแบ่งออกเป็น เจ็ด โมดูล แต่ละโมดูลจะประกอบไปด้วย เนื้อหา แบบฝึกหัด และแบบทดสอบ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติกันครับ สำหรับเนื้อหาในการเรียนรายวิชานี้จะประกอบไปด้วย ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการอ่าน การอ่านออกเสียงร้อยแก้วและร้อยกรอง การอ่านงานเขียนประเภทต่างๆ การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านสรุปความ การอ่านเพื่อแสดงทัศนะ และการอ่านตีความครับ อย่าลืมนะครับว่าในการเรียนรายวิชานี้จำเป็นที่จะต้องทำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียน เพื่อประเมินตนเอง และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดประจำบทด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนวิชาการใช้ภาษาไทย สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ